พี่ขาสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะพี่ขา EP นี้นะจะสแกน QR code ก่อนเลยค่ะพี่สแกน QR code เพิ่มเพื่อนนะคะพี่ 98 นะคะพี่ร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ขาสแกน QR code เพิ่มเพื่อนแล้วเราจะมาเป็นเพื่อนกันนะคะพี่นี่ค่ะพี่ชมผ่านทีวีนะ สามารถสแกน QR code ได้เลยนะจ๊ะพี่จ้าต่อมานะคะพี่เรามาชมองค์แรกกันก่อน เป็นแผ่นปั๊มนะคะพี่นี่แผ่นปั๊มหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะนี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกทมนะพี่นะ2407พี่ เก่าลึกเลยพี่นี่นะจ๊ะพี่ แต่ยังชัดเจนอยู่นะ นี่เป็นของเก่าเก็บเลยนะคะ พี่ขาสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ้าพี่นัดวัดขนาดให้นะจ๊ะพี่ นี่จ้านี่ขนาดนะจ๊ะพี่กว้างนะ ที่5นิ้วเลยจ้ะพี่กว้าง5นิ้วนี่สูงนะพี่นะ อยู่ที่7นิ้วนะจ๊ะพี่เป็นแผ่นปั๊มเก่าๆเดิมๆแบบนี้พี่ดูดิเก่าเดิมสวยเดิมเลยพี่นี่ตามนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่มีซอกมีฝุ่นบ้างนะพี่นะ ตามกาลเวลานะพี่นะจ้ะแผ่นละ900จ้ะพี่แผ่นละ900จ้ะพี่แผ่นที่1เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ พี่ขาตามด้วยนี่จ้ะพี่จ้ะพี่อันนี้เป็นวัดสุทัศน์นะจ๊ะพี่เป็นพระพุทธเนาะพี่เนาะนี่เดี๋ยวนัดย่อลงก่อนนี่จ้ะพี่เป็นพระพุทธเนาะวัดสุทัศน์นะจ๊ะพี่ปี64พี่2464เลย ขนาดเท่ากันเลยพี่กว้าง5นิ้วสูงประมาณ7นิ้วจ้ะพี่เป็นแผ่นปั๊มนะพี่นะนี่งดงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ราคาเบาๆจ้ะพี่ค่ะ900สามารถตั้งหิ้งตั้งพานนะคะพี่นี่หรือใส่กรอบแฝนผนังบ้านนะคะพี่หรือแฝนแล้วก็ตั้งบนหิ้งนะพี่นะสวยงามเลย900นะจ๊ะพี่สำหรับแผ่นปั๊มวัดสุทัศน์นะพี่นะนี่กทมนะพี่2464นะพี่นะสวยพี่สวย900นะจ๊ะจ้าพี่ต่อกันเลยนะคะพี่ขาเป็นนี่จ้าพี่นี่จ้ะเขาเรียกอะไรพี่แจกชาวเขานี่จ้ะพี่นี่มีนะจ๊ะยังมีนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญในหลวงร.9นะพี่เนาะนี่แบบนี้เลยสวยเดิมแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าให้นัดให้ดูนะนี่จ้ะพี่นี่เป็นเหรียญใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ข้างหลังนะพี่นะ1212921จ้ะพี่ number นะ121921จ้ะพี่เป็นแจกชาวเขานะพี่นะเก่าเดิมสวยเดิมจ้ะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่จ้าพี่1,200นะคะพี่หา1,200นะจ๊ะจ้ะพี่จ๋านี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่หลวงปู่ทิมนะคะพี่หลวงปู่ทิมนะขออนุญาตปรับกล้องนี่เจ้าของเดิมเก็บอย่างดีเลยพี่ปี18นะคะพี่มีด้วยกันถึง3เหรียญด้วยกันนะจ๊ะพี่เดี๋ยวให้พี่ชมทีละเหรียญนะจ๊ะนี่จ้ะพี่ 8นะมี3เหรียญนะคะเขาเก็บเลี่ยมมาไว้อย่างดีเลยพี่เลี่ยมเลนหนาๆเลยพี่ซื้อไปถือว่าได้กำไรมากเลยพี่เนี่ย ด้านหลังนะจ้ะพี่ปี18เหรียญสวยนะคะพี่ นี่1เหรียญที่1นะจ๊ะพี่นี่แบบนี้ เหรียญที่2นะจ๊ะพี่นี่กระไหลทองนะพี่เนาะ แต่พี่จ๋าเป็นของเก่าเดิมๆเลยเจ้าของเก่าเก็บอย่างดีเลยพี่จ๋าพี่ท่านใดชอบนะเหรียญที่3เป็นนี่จ้ะอันปาก้าจ้ะพี่มาพร้อมกล่องยกชุดเลยพี่แบบนี้นะหาไม่ได้แล้วนะจ๊ะพี่หายากมากนะไม่ค่อยได้มาเลยจ้ะพี่ เป็นชุดหลวงปู่ทิมนะคะพี่ นี่จ้า วันศุกร์นะคะพี่พอดีได้ของมานะคะชุดหลวงปู่ทิมชุดนี้นะจ๊ะพี่ 1,200 จ้ะมาพร้อมกล่องแดงแบบนี้เลยที่ระลึกนี่ค่ะ ฉลองหอฉันนะคะพี่8รอบ96ปีนะจ๊ะพี่เป็นของเก่านะพิเศษกรรมการนะพี่นะ ตามนี้เลยจ้ะพี่จ๋า 1,200 จ้าพี่จ้ะต่อมานะคะพี่มาชมมีดกันนะคะ มาชมมีดกันนะคะพี่ เป็นนี่จ้า นี่ มีนะจ๊ะนี่ หลวงพ่อแป๊บนึงนะคะพี่ให้นัดดูรอยจานก่อนหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าเก่าเดิมแบบนี้เลยจ้ะพี่ เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ปอกไม้นะจ๊ะพี่เป็นไม้มงคลเนาะ รัดด้วยเนี่ยจ้ะพี่สายสิญจน์นะพี่นะหรือเชือกถักนะพี่นะลงทองแบบนี้นะพี่นะจ้ะไม่ใหญ่มากนะจ๊ะพี่ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่เดี๋ยววัดความยาวก่อนนะจ๊ะพี่ใบมีดอยู่ที่2นิ้วกว่าๆเกือบ3นิ้วแบบนี้จ้ะพี่ ตัวด้ามจับนะจ๊ะพี่อยู่ที่2นิ้วแบบนี้จ้ะพี่เท่ากับว่า5นิ้วจ้ะพี่5นิ้ว5นิ้ว5นิ้วจ้ะพี่5นิ้วนะจ๊ะพี่จ๋า5นิ้วจ้าแบบนี้นะจ๊ะพี่5นิ้ว900บาทจ้ะพี่900บาทนะเป็นไม้มงคลนะพี่นะแต่พูดชื่อไม่ได้เนาะแต่เป็นไม้มงคลพี่900บาทจ้ะ นี่จ้ะพี่เช่นกันนี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมเก่ามากพี่เก่าเดิมๆเลยพี่ตรงนี้นะคะพี่ด้ามจับนะพี่นะเป็นกระดูกกรามช้างนะพี่นะ นี่ไม่ใช่งานะพี่แต่สวยเหมือนงาเลยพี่ดูดิ เหมือนงาเปียบเลยพี่ดูดิสวยมากเลยแต่เป็นกระดูกนะพี่นะนี่เป็นของเก่าได้มาเดิมๆแบบนี้เลยตรงนี้เป็นสายสิญจน์นะพี่นะได้สามสีได้มงคลเนาะจ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลยนัดวัดขนาดให้นะคะพี่ ไม่เคยได้มาเลยค่ะพี่มีลักษณะอย่างนี้เพิ่งได้มาครั้งแรก5นิ้วจ้ะพี่ใบมีดอยู่ที่5นิ้วนะจ๊ะด้ามจับนะจ๊ะพี่อยู่ที่4นิ้วจ้ะรวมกันแล้วเป็น9นิ้วเนาะตรงนี้นะจ๊ะพี่เป็นกระดูกกรามช้างนะนี่เต็มมือแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ จ้ะ สวยพี่สวยมากเลย ถือว่าสวยนะพี่นะ จ้านี่ใส่แล้วแบบนี้เลยพี่ท่านใดชอบมีดหมอนะไม่ควรพลาดเลยวัตถุมงคลนะพี่เนาะ ชิ้นนี้นะจ๊ะพี่ 2,200 เท่านั้นจ้ะพี่ 2,200 นะ 2,200จ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่มาชมพระโปรโมชั่นนะพระโปรโมชั่นวันนี้มีแล้วนะจ๊ะพี่องค์ละ300เริ่มที่เหรียญแรกก่อนจ้ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดพุทธฟ้อนะจ๊ะพี่ นี่จ้าเป็นกระไหล่ทองนะพี่เนาะ นี่จ้าพี่ท่านใดชอบนะ300 บาทจ้ะพี่เหรียญเล็กๆนะพี่นะเหรียญไม่ใหญ่เนาะพี่300 บาทเท่านั้นจ้ะพี่นี่เหรียญเล็กๆแบบนี้จ้ะพี่นี่สวยนะพี่นะ นี่300 บาทนะจ๊ะนี่จ้ะ100 บาททำด้วยนี่จ้ะพี่ อันนี้เป็น หลวงพ่อหอมนะพี่เนาะเป็นงานแกะสิงนะพี่ จ้ะตัวจิ๋วๆนะพี่นะนัดได้ของเก่ามานี่แบ่งปันให้ราคา300เท่านั้นจ้ะพี่300ทำด้วยนี่จ้ะพี่ขุนแผนหลวงพ่อเป่งนะพี่นะนานๆจะได้มาสักครั้งนะคะพี่นี่จ้าขุนแผนหลวงพ่อเป่งนะพี่300เท่านั้นจ้ะพี่หลวงพ่อเป่งนะ300นะจ้ะพี่นี่จ้ะ บุหนังจ้ะพี่จ๋าเรียมมาพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะพี่เป็นบุหนังนะคะพี่นี่300เท่านั้นนะจ๊ะพี่ อยุธยานะพี่นะพุทโธสวรรค์นะพี่นะจ้ะพี่จ๋า300 บาทจ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่พระชัยนะคะพี่ยอดธงนะพี่เนาะเลี่ยมวินเทจมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่พร้อมขึ้นคอเลย300เท่านั้นจ้าพี่300 บาทนะจ้า จ้าพี่จ๋าตามด้วยนี่จ้ะพี่ นี่จ้าพระปากน้ำนะจ๊ะพี่ รุ่นนี้ไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะคะพี่หานี่จ้ะใส่ตลับมาเรียบร้อยเลยนะจ๊ะพี่สวยนะพี่นะไม่มีหักไม่มีลานตรงไหนเลยนะจ๊ะพี่สวยพี่300นะจ๊ะพี่300จ้ะพี่จ๋า ตามด้วยนี่ค่ะพี่ค่ะอุปคุตค่ะอุปคุตเนาะนี่จ้าถือดอกบัวนะพี่นะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้าพี่จ๋า300เท่านั้นนะคะพี่ค่ะ300 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่ อันนี้นัดไม่ทราบที่เลยค่ะพี่พระพุทธนะนี่จ้านั่งบนดอกบัวแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า ไม่ทราบที่เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่300เท่านั้นค่ะพี่ค่ะ300 บาทนะ จ้าพี่พระโปรโมชั่นองค์300หมดแล้วนะจ๊ะพี่ต่อมามาเริ่มที่องค์ละ700นะจ๊ะพี่700เริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยจ้าหลวงปู่ทวดนะคะพี่ นี่จ้า นี่สวยนะพี่นะสวยเดิมเลยจ้ะ700จ้าองค์ที่1นะจ๊ะพี่ องค์ที่2ขออภัยจ้ะพี่องค์ที่2นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่25 ศตวรรษหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่ เก่าเดิมสวยเดิมเลยนะจ๊ะพี่นี่ จ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้าพี่700 บาทนะจ๊ะ700 บาทจ้า จ้าพี่นี่จ้ะ นี่ ขุนแผนนะจ๊ะพี่ขุนแผนนะ จับกระเช้ามาแบบนี้นะจ๊ะพี่ข้างหลังเป็นหัวใจแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะ700 บาทจ้าพี่700 บาท นี่จ้ะพี่ หมากเป้งนะพี่นะนี่ เป็นสิงห์นะพี่นะเป็นหมากเป้งนะเนื้อสำริดเก่าเดิมๆแบบนี้นะพี่นะนี่700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้า ช้างจ้ะพี่ช้างหมากเป้งเนี่ยจ้ะพี่จะเป็นช้างนะพี่เนาะเป็นของเก่าของโบราณนะพี่แบบนี้เลยพี่สวยพี่700 บาทจ้าพี่จ๋า700 บาทนะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋า จ้าพี่หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่จับกระเช้ามาแบบนี้เลยนะคะพี่ขา นี่เป็นของเก่านะพี่นะได้มาแบบนี้เลยหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่องค์นี้นะจ๊ะพี่จ๋า700 บาทจ้า หลวงปู่ยิ้มจ้ะพี่หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะพี่เนาะนี่ จับกระเช้ามาแบบนี้700 บาทเช่นกันจ้าพี่จ๋า นี่จ้ะ พระปิดตาพี่เป็นเนื้อแม่กสิทธิ์นะพี่นะ จับกระเช้ามาเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ได้มาจากที่เดียวกันเลยนะจ๊ะ700 บาทจ้า อันนี้เป็นยันยุ่งนะจ๊ะพี่เนื้อสำริดหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะนี่ อ๋อไม่ใช่พี่พิมพ์สองหน้าพี่พิมพ์สองหน้านะจ๊ะพิมพ์สองหน้าค่ะพี่ค่ะพิมพ์สองหน้า นะจ๊ะพี่700 บาทเท่านั้นจ้ะเป็นเนื้อแม่กสิทธิ์นะพี่นะ700 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่พ่อพระใสค่ะพี่ พ่อพระใสนะคะพี่มีพลอยแดงนะคะพี่ค่ะนี่ พ่อพระใสนะพี่เนาะเก็บอย่างดีเลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่พ่อพระใสนะ700 บาทจ้า แพะจ้ะพี่ แพะนะจ๊ะพี่ เขาควายเผือกนะพี่นะเป็นแพะนะนี่ จ้ะพี่จ๋านี่มีรอยจานด้วยนะจ๊ะ ให้พี่ดูใกล้ๆมีรอยจานนะจ๊ะพี่สวยงามเลยนะคะพี่ขา จ้ะ นี่นะจ๊ะตามนี้นะจ๊ะพี่700 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่ขา นี่จ้ะพี่ หลวงพ่ออีจ้ะพี่ เพชรพญาธรนะคะพี่ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะคะพี่เพชรพญาธรนะคะพี่เป็นของหลวงพ่ออีนะพี่นะเป็นของมงคลนะพี่นะเพชรพญาธรนะหลวงพ่ออีสัตหีบนะพี่นะเพชรพญาธรนะอันนี้จะราคาสูงหน่อยนะจ๊ะพี่พอดีเพิ่งหยิบมาก็เลยเห็นองค์นี้ก่อนเลยเดี๋ยวจะลืมว่าชื่ออะไรนะพี่นะเพชรพญาธรนะถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะจ๊ะพี่เพชรพญาธร 1,200 นะจ๊ะพี่ 1,200 นะเพชรพญาธร 1,200 จ้ะขออนุญาตข้ามไปก่อนนะจ๊ะพี่เอาราคาใกล้กันก่อนนี่จ้าหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่มีตะกรุดด้วย งานะพี่งาแกะสิงสามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มาพร้อมตลับสีผึ้งแบบนี้สวยเดิมเลยพี่มีรอยจานด้วยนะพี่นะเป็นของเก่านะพี่ นี่ ของเก่าเดิมเลยพี่ 1,200 เท่ากันจ้ะพี่ 1,200 เท่ากันนะจ๊ะพี่จ้ะ แป๊บหนึ่งนะพี่จะดูให้พี่ดูนี่จ้ะกาหลงจ้ะพี่ กาหลงนะพี่เนาะเป็นคดนะพี่เนาะเป็นหินนี่จ้ะกลายเป็นหินเนาะกาหลงเนาะ ฝักกาหลงนะพี่นะกลายเป็นหินนะพี่นะนี่จ้ะ อันนี้700จ้ะพี่700 700นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋า จอบจ้ะพี่ จอบหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่นี่จอบเล็กนะพี่นะเก่าเดิมเลยพระผ่านการใช้งานมา เก่าเดิมๆพี่ นี่900จ้ะพี่900จ้ะเขี้ยวเสือจ้ะพี่ เขี้ยวเสือตัวใหญ่นะพี่ตัวใหญ่บิ๊กบึ้ม ตัวใหญ่ ก้นอุดผง ชานลงพี่จะพูดผิดอยู่เรื่อยเลยก้นอุดนะพี่นะนี่ ชานลงแบบนี้นะพี่นะนี่ตัวใหญ่บิ๊กบึ้ม ตัวนี้จ้ะพี่900จ้ะพี่900เท่านั้นเป็นเขี้ยวเสือนะพี่นะเขี้ยวเสือนี่พี่หัวเป็นแบบนี้จ้ะพี่900เท่านั้นจ้ะ900นะจ๊ะพี่แล้วก็ นี่จ้ะพี่ นี่จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยแล้วชมหลวงพ่อเดิมก่อนดีกว่า หลวงพ่อเดิมนะพี่นะ นี่องค์ที่หนึ่งนะพี่ องค์ที่หนึ่งนะนี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้องค์ที่หนึ่งนะพี่นะอันนี้900องค์ที่หนึ่งนะจ้ะพี่องค์ที่หนึ่ง900องค์ที่สองนะพี่ องค์ที่สององค์นี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้เป็นอันปาก้านะพี่นะสวยเดิมเช่นกันจ้ะ900เท่ากันจ้ะพี่900เท่ากันนะจ๊ะอันนี้องค์ที่สองนะ900จ้ะพี่จ๋า900จ้า ต่อมานะคะพี่เป็นปิดตาแร่บางไผ่ พิมพ์หมวกแก๊ปนะคะพี่หานี่ แต่พี่ EP นี้ลดสุดๆเลยนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้พี่ดูที่เสี้ยนดิ เสี้ยนเต็มองค์พระเลยนะจ๊ะพี่ องค์นี้นะจ๊ะพี่900เช่นกันจ้ะพี่900บาทเช่นกันจ้าพี่จ๋า900บาท ต่อมานะคะพี่ เป็นสิงห์สามขวัญค่ะพี่ นี่จ้ะ หลวงพ่อหอมนะพี่เนาะนี่อย่างนี้เลยเป็นงานนะจ๊ะพี่งานแกะสิงห์สามขวัญ900บาทจ้ะพี่900บาทนะจ๊ะ จ้ะหลวงปู่ทวดจ้ะพี่ หลวงปู่ทวดนะนี่จ้ะพี่เนื้อนวะนะพี่นะ นี่จ้าสวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้หลวงปู่ทวดเนื้อนวะนะพี่นะ พิมพ์หัวเรือนะคะพี่ปี05เนาะพิมพ์หัวเรือ นี่จ้ะพี่อย่างนี้เลยนะจ๊ะ900บาทจ้ะพี่900บาทนะจ๊ะพี่ จ้าพี่ เบี้ยแก้พี่ลงรักถักเชือกแบบนี้นะจ๊ะพี่ เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับเบี้ยแก้นะจ๊ะพี่นี่จ้า1,200นะจ๊ะพี่ลูกนี้1,200นะชิ้นนี้1,200จ้ะพี่จ๋า จ้า นี่จ้ะ เสือจิ๋วพี่ จิ๋วๆเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้พี่เสือจิ๋วพี่นี่ ก้นกลมกิ๊กเลยพี่เห็นไหมก้นกลมกิ๊กเลยเป็นปลายเขี้ยวเสือเลยนะพี่นะนี่เล็กๆแบบนี้นะ 2,200 นะพี่นะลดได้นิดหน่อย 2,200 จ้ะของสวยมากพี่เป็นเลี่ยมเงินโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่เงินหนาๆเลยจ้ะพี่นี่ นี่จ้ะลงยาสวยๆแกะลายสวยๆพูดผิดจ้ะพี่ 2,200 นะจ๊ะหลังนี้ หลวงปู่ทวดจ้ะพี่นี่จ้า05นะจ๊ะพี่นี่ เตารีด05เลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่เลี่ยมเงินมาแบบนี้เลย 2,200 เช่นกันนะจ๊ะพี่ สวยมากจ้ะพี่ 2,200 ดูดิจมูกโด่งคมกิ๊บเลยพี่ 2,200 นะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า เหรียญนี้จ้ะพี่นี่เหรียญนี้นะ จ้ะพี่เหรียญหลวงพ่ออีนะพี่นะเลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยปี73พี่นี่ ตามนี้เลยพี่เลี่ยมเงินแบบนี้เลยเท่ากันจ้ะพี่ 2,200 เท่ากันนะจ๊ะพี่จ๋า พี่ดูที่เหรียญดิคมกริบเลยส่องให้พี่เห็นเลย เห็นไหมจ๊ะพี่อย่างนี้เลยนะชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะพี่ ภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมกับนัดได้นะจ๊ะพี่ 2,200 นะจ๊ะพี่สำหรับเหรียญเลี่ยมเงินเหรียญนี้นะจ๊ะพี่เลี่ยมเงินเก่ามาแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่ 2,200 นะพี่นะเป็นเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ จ้ะพี่จ๋า 2,200 ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินจ้ะ นี่หลวงพ่อเงินนะปี15อันปากก้านะคะพี่ค่ะอุดกิ่งนะคะพี่นี่ปี15นะ จ้ะพี่ จ้ะพี่ ชิ้นนี้นะจ๊ะพี่900นะจ๊ะพี่900จ้ะพี่จ๋า นี่จ้าอันนี้เป็นหลวงพ่อปอดนะพี่นะ นี่ รุ่นปลอดภัยนะพี่ปี10นะคะพี่เป็นอันปาก้านะคะพี่เหรียญนี้ 1,200 นะคะพี่ 1,200 นะคะพี่เป็นของเก่าสวยเดิมๆแบบนี้เลย 1,200 จ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่เหลืออยู่ชิ้นหนึ่ง ลาหูจ้ะพี่กะลาแกะลาหูหลวงพ่อน้อยนะพี่นะมีจานเต็มสูบแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นงานะคะพี่ประกันงาแกะ ลาหูหลวงพ่อน้อยนะคะพี่มีรอยจานสวยงามมากนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะองค์นี้นะจ๊ะพี่ 1,500 นะจ๊ะพี่ 1,500 นะคะพี่ขา 1,500 จ้ะพี่จ๋า สำหรับ EP นี้นะคะพี่ฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านขวามือให้นัดหน่อยนะคะเพื่อที่พี่จะไม่พลาดนะคะเวลาที่นัดทำคลิปนะคะพี่ขาจ้าพี่ฝากพี่กดให้หน่อยนะพี่ท่านใดชมชอบแล้วขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะเบอร์โทรนัดนะคะ 0626172609 เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ ID เดียวกันจ้ะพี่จ๋าสำหรับ EP นี้นะคะพูดไม่ดีพูดไม่พอพูดไม่น่ารักต้องกราบขอบคุณพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ